บัดนี้อยู่นำกันแต่กี้นั่นมันก็จังซี่ บัดนี้พระฝรั่งองค์แรกที่บวช บวชตั้งแต่ 2509 เพิ่นมาพ้อกับอาตมา 2512 อยู่วัดหนองป่าพง อาจารย์สุเมโธ พระฝรั่งองค์แรก เพิ่นนี่ศึกษาพุทธศาสนามาเบิดอะเด้ ไปอินเดียก็ไป อินโดนีเซียก็ไป ญี่ปุ่นก็ไป บัดนี้เพิ่นมาหัดนั่งสมาธิอยู่วัดมหาธาตุ นั่งไปนั่งมามันสงบ พระไทยก็เลยบอกว่า ถ้าจะให้ดีนะ คุณต้องบวช ปีนั้น 2509 เพิ่นเลยไปบวชอยู่หนองคาย น้ำท่วมหนองคายพอดีบาด ออกบิณฑบาตบ่ได้ อดข้าวอยู่ 7 มื้อ เพิ่นว่า เพิ่นเว้าให้อาตมาฟังนะ บัดเพิ่นมาอยู่นำกันอยู่วัดหนองป่าพง อาตมาถามเพิ่นเป็นหยังจังบวช เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟัง เพิ่นว่าเพิ่นเป็นทุกข์หลาย ทุกข์กับเมียเพิ่น รวยปานใดก็บ่อยู่ บ่สำบาย ก็เลยมาบวช อาตมาได้สอเพิ่นอีก เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังอะนะ ผมอยู่ที่หนองคาย เพิ่นว่า ผมเห็นพระพุทธเจ้าอดข้าว 7 วัน อดข้าว 45 วัน จนขนเน่าเลย ผมเลยขออดข้าว 7 วัน พอวันที่ 8 น้ำมันลดแล้ว ผมเลยออกมาจะไปบิณฑบาต ผมเลยเข้าห้องน้ำ มันเกิดอัศจรรย์ขึ้น เกิดอะไร อาตมาได้ว่า โถส้วมปกติมันก็ธรรมดา ตุ่มน้ำก็ธรรมดา วันนั้นผมเข้าไป ผมไม่กล้าอุจจาระเลย เป็นอะไร มันแวววาวไปหมด อย่างกับเพชรนิลจินดาเลย ผมตกใจว่าอะไรเกิดขึ้น ทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นคือเพชรเนี่ยนะ ส้วมก็มันเป็นคือเพชร จนบ่กล้าขี้ บัดนี้ออกมาเพิ่นว่า ผมเลยเข้าไปกราบพระพุทธรูปในโบสถ์ พระพุทธรูปยังยิ้มให้ผมอีก เพิ่นว่าบาด ปิติเบิดมื้อ เลยเหลียวไปประเทศลาว เห็นภูเขาประเทศลาวดีข้ามไป ผัดไปพ้อพระลาวดูดกัญชาบาด เลยหลบมา พอหลบมาเขาเรียกว่า ถ้าอยากปฏิบัติเข้มข้นนะ ไปหาอาจารย์ชาที่วัดหนองป่าพง จังหวัดอุบลราชธานี เราได้เดินทางไป ตอนนั้นสงครามเวียดนามพอดี 2512 10 11 12 มาสงครามเวียดนามพอดี คนเมืองอุบลบ่เคยเห็นฝรั่งบวช คนบ่ใส่บาตรก็มาใส่อยากเบิ่งพระฝรั่ง พุ่นสูพระฝรั่งมาสูเจิ้นเทินสูมาเบิ่งในสู พากันมาใส่บาตร มึงจะบังกูอีห่านี่ยังบ่ เพิ่นมาเบิ่งพระฝรั่ง เพิ่นก็ไปอยู่วัดประโพงบาด ฝรั่งเขาหลดถือเรื่องสิทธิมนุษยชนเท่าเทียมกัน แล้วก็ถือมีทิฏฐินำว่าถือเป็นฝรั่ง ย่ามมือเศร้า ฮับบาตรเพิ่นก็บ่ฮับ ลบมาเพิ่นก็ยืนเบิ่งหมู่พระล้างตีนเพิ่นก็บ่ล้าง อยู่เป็นเดือนพระไทยก็เลยว่าคุณสุเมโธ ทำไมคุณไม่ล้างเท้าให้อาจารย์ชา เพิ่นว่าจังได๋วะ เรื่องอะไรจะล้างเอาเปรียบคนอื่นไม่ดี คือฝรั่งเขาถือเรื่องสิทธิมนุษยชนต้องเท่าเทียมกันหาว่าหลวงปู่ซ่านี่ขี้คร้านล้างตีนเองก็บ่เป็นไปหาใส่ผู้อื่น เพิ่นก็บ่ล้าง บ้านนี้ อยู่ไปอยู่มา เพิ่นถือโตหลายน่ะใหญ่ว่าเป็นฝรั่ง พระไทยหรือว่าอยากเว้านำติระบัด พระไทยบอกวางย่ามอย่างนี้นะ มันจึงจะสวยผมจะวางยังไงมันผิดอะไรคุณ ไผบอกก็บ่ได้โอ้ยขี้คร้านเว้าเด้ก็บักสีดาเพราะว่า คุณพูดอะไรบักสีดาผมไม่ชอบเพราะว่า